สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้วันที่ 30 เดือน 8 นะครับ วันนี้อัปเดตเจ้าปีกปะนะครับ นี่ครับเริ่มสดสมบูรณ์อีกแล้วครับ หลังจากที่ปล้ำมาอาทิตย์ก่อนนะครับ ไม่จมอันครับ ตัวนี้เป็นสายเลือดเขี้ยวเพชรบวกเกรียงไกรนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเพาะ นี่นะครับ2.5 กิโลครับ ตอนนี้2.5 กิโล ตอนนี้ปล่อยกินหญ้าครับ สดสมบูรณ์ครับ ตอนนี้ปีกไกล้เต็มนะครับ ตอนนี้ปีกแซมข้างละ3 เส้นครับ นี่นะครับ ชมบรรยากาศเย็นๆนะครับ ที่บ้านนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวได้ชนแน่ครับตัวนี้ ทีมงานรอได้เลยนะครับ นี่นะครับ คู่กันนี่ขายไปแล้วนะครับ คู่ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ เหลือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก็บไว้เลี้ยงเองนะครับ นี่ครับสามเอี่ยวร้อยครับ